เฮ้ยเจ้าหนูเข้ามานี่สิกำลังหาร้านรับฟาร์มราคาถูกไม่โกงไม่เกรียน และเร็วปลอดภัยรวดเร็วทันใจใช่ไหมล่ะแล้วขอแนะนำร้าน Buddy Farm บริการฟาร์มราคาถูก จะมี map Mad City Blox Fruits บิวโบสโรกูนไอคอนเอ็กโจโจบ็อกซ์ ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยครับผม โอเคครับกลับดีก็น้อยอย่างผม Feckter นะ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนทำ GFX Roblox เนาะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนว่าที่ผมทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นแบบว่า no background เนาะแบบไม่มีพื้นหลังนะฮะ แล้วก็อันที่ 2 ก็มี background นะครับผม เอาอันที่ 3 ก็ประมาณนี้เนาะผมเป็นคนที่ไม่ได้ทำสวยอะไรขนาดนั้น แค่ทำมาตกแต่งเฉยๆแอปที่ผมใช้ก็จะเป็น Roblox Studio ทุกคนน่าจะมีอยู่ละ แล้วก็ Paint 3.1 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้ใต้คลิปนะครับผมใช้แค่2แอปนี้เนาะ ไปก่อนอื่นแล้วก็เปิด Roblox Studio ขึ้นมาก่อนครับ ก็จะมี หน้านี้เด้งขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ Base Page อันนี้เนาะ ไป กดไปครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งเนาะ ให้นี้มัน run ก่อน ประมาณนี้ จากนั้นให้ทุกคนกดที่ plugin ด้านซ้ายบนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ plugin ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ นี่ครับผม จะมีชื่อว่า load character เนาะ กดเข้าไปเลยครับ อ่ะ พอมานั้นนี้เสร็จปุ๊บ แล้วกดมาที่ตอนแรกมันจะไม่ติ๊กนะ เรากดติ๊กก่อน โอเค แล้วกด spawn R6 ครับผม เราสักครู่นะฮะ แล้วก็ spawn ตัวละครเรามาครับผม ตัวละครทุกคนชื่ออะไรก็ตามนั้นเลยนะ อันนี้ตัวละครผมเนาะ โอเค กด spawn มาครับ ผมขออนุญาตลบไอ้ตัวนี้ไปตัวหนึ่งก่อนเนาะ โอเค มาครับ อ่ะ วิธีการควบคุมนะครับผมให้กด WSD เนาะ โอเคเนาะ ถ้าอยากให้ช้าลงหน่อยก็กด shift นะ มาแล้วเราก็กดมาที่ ตัวละครของเราก่อน อย่างแรก จากนั้นให้กด ไอ้ส่วนประกอบที่ทุกคนใส่บนหัวเนาะ อ่ะ ผมจะใส่อันนี้ เอ้ยแต่เราต้องลบอันนี้ก่อนนะ ที่เป็นเขียนว่า human noise แล้วกดไอ้ตัวนี้แล้วกด delete ได้แล้วผมหรือ backspace ก็แหละ โอเค จากนั้นทุกคนกดมาที่คูอันนี้เป็นส่วนตกแต่งด้านบนหัวของผมเนาะ อ่ะ กดอันนี้หนึ่งครั้งแล้วกด shift แล้วกด คลิกซ้ายที่ตัวนี้ โอเค จากนั้นทุกคนเอาเมาส์มาตรงกลางครับผม กด Ctrl G ครับผมนะ โอเคครับ พอกด Ctrl G เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ ก็กดมาที่โมเดลตรงนี้ แล้วก็ย้ายมาตรง terrain ก่อน จากนั้นให้ทุกคนกดมาที่ shirt หรือ pants ก่อนก็ได้นะ อ่ะ มาที่ตรง pants template ตรงนี้ครับ และกดคลิกขวา แล้วกด Copy แล้วก็มาที่ไอตัวของผู้สร้าง plugin เนี่ย อ่ะ มันหายไปไหน นี่เนาะ กดไปที่ pants ครับ แล้วก็ Ctrl V จากนั้นกด Enter อ่ะ เราเปลี่ยนเสื้อผ้ามันก่อนเนาะ กดมาที่ตัวละครเราอีกรอบฮะแล้วก็มาที่ shirt คลิกหนึ่งครั้ง กด copy แล้วมาที่ตัวละครผู้สร้างแล้วกด shirt อีกรอบ แล้วกด Ctrl V Enter ประมาณนี้จากนั้นเราก็ลบตัวละครของเราไปได้เลยครับผม เราไม่ใช้แล้วเนาะ โอเค ไปตรงนะ โอเคครับจากนั้นทุกคนลากโม เราขอลบนี้ก่อนแล้วกันเนาะกดที่ไอของตัวผู้สร้าง plugin เนี่ย กด Shift แล้วก็กดที่ hat 1แล้วกด delete เลยครับผมประมาณนี้ จากนั้นทุกคนย้ายโมเดลเนี่ยมาที่ไอตัวผู้สร้างโอเคย้ายไปเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็กดมาที่ Home ด้านซ้ายบนครับแล้วกด Move แล้วก็ลากเลยครับผม นี่เนาะ ประมาณนี้ใช่ไหม ผมอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม โอเคพอมันตรงอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ คลิกมาที่ ตัวละครผู้สร้างหนึ่งครั้ง และกดคลิกขวา และกด Export Selection แล้วทุกคนจะไปไว้ไหนก็ตามใจแล้ว แล้วผมจะตั้งชื่อว่า GGR แล้วกัน แล้วกด Save โอเคครับ จากนั้นให้ทุกคนกดไปที่โมเดลหรือว่าส่วนหัวของเรานั่นแหละ แล้วกดคลิกขวาครับ Export Selection เหมือนเดิมเนาะ แล้วกด Hair 1ไม่ใช่ไม่ Hair 1ตั้งชื่ออะไรก็ได้เนาะ Save พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บกากบาทเลยครับผม จากนั้นเรามาเข้าแอป Paint ครับ เรามาอยู่หน้าแอป Paint แล้วนะครับผม พอเข้ามาแล้วให้ทุกคนใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะฮะ เลื่อนนะครับผม แล้วก็กดค้างลูกกลิ้งเมาส์แล้วก็ลากเอาฮะ โอเคฮะ ลากเนาะ โอเค จากนั้นให้กดมาที่ไอ้รูปโฟลเดอร์โฟลเดอร์ตรงนี้เนาะ กดไป จากนั้นให้ทุกคนเลือก ไอ้ที่มันเขียนว่าAlready Pro เนี่ย หาตัวเลขที่เยอะที่สุดนะครับ ย้ำว่าเยอะที่สุด ผมสุดที่ 5 ใช่ไหมผมกดที่ 5 ครับ แล้วกดเปิดภาพ โอเคเนาะ ถ้าของคนอื่นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้เนาะ ของคนอื่นอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ ให้คนกดมาที่วัตถุ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียน object แล้วก็เลือก world ครับ หรือว่าโลก โอเค เลือกเสร็จนะ ให้คนกดมาที่เพิ่ม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า add เพิ่มไป แล้วกดมาที่ เอาก็ว่า พื้นผิว ถ้าของภาษาอังกฤษจะเป็น texture แล้วกดมาอันที่ 3 เนาะเนี่ยอันนี้ เนี่ยแล้วก็เลื่อน แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นให้คนกดมาที่ตรงนี้แล้วลากเส้นเข้าไป โอเคนะ ลากเส้นมาละ แล้วทุกคนกดเปิดครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์อัน เจ้า ไอ้ 4K อะไรพื้นหลังสักอย่างมาให้ใต้คลิปเนาะ ทุกคนก็ไปหามาครับว่าทุกคนเก็บไว้ไหนเนาะ ผมเก็บไว้ตรงนี้ มันจะมีผมเลือกเป็น 4K แล้วกัน กดเปิดภาพครับ ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วเนาะ แล้วก็เลื่อนเลยครับผม ปิดไป เนาะ จากนั้นให้ทุกคน กดมาที่ โหมดตรงนี้โหมดวัตถุยังไม่ต้องเนาะเรากดไปที่ไฟล์ แล้วกดนำเข้าถ้าของภาษาอังกฤษจะเป็น import นะ จากนั้นก็มาที่ web font ครับ ให้คนกด hair นะครับผมอันที่เป็น obj นะ obj โอเคนะ import แล้วมันจะมาอยู่ตรงหัวพอดีเนาะเห็นไหม อ่ะจากนั้นทุกคนเลื่อนตรงขวาบนเนี่ยให้เลื่อนมาจนสุดเลยจะเห็นคำว่า hair ตรงที่เราตั้งชื่อไว้อยู่เนาะ ผมก็กดไปหนึ่งครั้งกดซ้ายคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างบนเอามาเป็นข้างบนสุดเนาะที่มันเขียนว่า ahead อันเนี้ย อ่ะแล้วทุกคนกด Ctrl และกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งและเอาเมาส์มาไว้ตรงกลางครับ และกด Ctrl P อ่ะ Ctrl P เสร็จแล้วนะฮะกดวัตถุเลยครับผม โอเคเนาะมันก็จะประสานกันแล้วนะมันจะรวมร่างกันละ และจากนั้นเรา จะเข้ามาสู่ช่วงจัดท่าทางเนาะให้ทุกคนกด คลิกไปที่ตัวละครหนึ่งครั้งและกดตรงที่เป็นโหมดวัตถุเนี่ยถ้าของคนอื่นจะเป็นโหมด Object อะไรสักอย่างเนาะ และกดมาที่ โหมดท่าทางครับบนสุดนะ โอเคให้ทุกคนกดมาที่เคลื่อนที่ และจิ้มส่วนไหนก็ได้ฮะแล้วก็ปรับ ท่าทางเอาว่าจะให้เป็นท่าทางยังไงเนาะ กดหมุนก็ได้หรือว่าจะย้ายตำแหน่งก็ได้ นี่เนาะ ก็เดี๋ยวผมจัดท่าทางไงเสร็จก็เดี๋ยวบอกแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้จัดท่าทางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพอเราจัดท่าทางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนมาที่เดิมครับโหมดท่าทางเนาะแล้วกดมาที่วัตถุกลับไปเหมือนเดิมนะ อ่ะพอเรากดอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนครับผมกดมาที่รูปทีวีตรงนี้เห็นไหม มันคล้ายๆทีวีของเองเนาะ อ่ะพอกดตรงนี้เสร็จนะให้ทุกคนกดตรงข้างบนสุดนี้แล้วเปลี่ยนเป็น EV แทนเนาะเปลี่ยนเป็น EV เสร็จแล้วกดตามผมแล้วครับผม ไอตรงนี้ boom skin spec motion อันนี้ แล้วกดมาที่ เงานะผม กดจิ้มจิ้มโอเคนะ มันก็จะเลยดูมีมิติขึ้นมานิดนึงนะ พอกดอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนกดที่ตรงนี้ครับผมมันจะเป็นรูปโลกเนาะคล้ายๆรูปโลกกดเลย มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาพพื้นหลังอย่างนี้เนาะ นี่นะประมาณนี้ โอเคจากนั้นให้ทุกคนกดมาที่ไฟล์ครับผมแล้วกดมาที่นำเข้าหรือว่า import แล้วกด web font อ่ะจากนั้นให้ทุกคนไปหาเจ้าตัวนี้ครับผม Lightroom เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกัน อ่ะกด import เลยครับผม นี่ Lightroom มาอย่างนี้เนาะให้คนกดมาที่ Lightroom แล้วก็กดหมุนนะครับผม ให้หาทิศทางของแสงเนาะแล้วกดตัวละครแล้วหมุนด้วยก็ได้นะโอเคประมาณนี้ หาที่ที่มันมีแสงเท่าที่คนอยากได้เนาะ อยากให้แสงอยู่ไหนประมาณนี้นะ โอเคผมอยากให้แสงอยู่ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ ผมขออนุญาตสักครู่นะแป๊บนึง โอเคครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เท่าที่ผมจะให้แสงอยู่ ก็คงจะมีประมาณนี้จากนั้นให้ทุกคนกดมาที่คลิกมาที่ตรงนี้ฮะ แล้วกด ไปตรง มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ หลังจากนั้นทุกคนกดมาที่รูปโลกนี้ครับผม กดมาเสร็จแล้วเราจะเจอ ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ อันไหนวะ <laughs> ให้ทุกคนเลือกสีเลยครับผม อันนี้เนาะ แล้วก็เลือกสีนะว่าทุกคนอยากให้พื้นหลังเป็นสีอะไรเนาะ ผมจะเอาสีเปล่า สีม่วงเหรอ ขอดูสีก่อนเนาะ เอาเป็นสีออกประมาณนี้แล้วกัน โอเค พอเราได้สีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนครับผมเลือกกดเพิ่มเลยนะ มาที่เพิ่มหรือว่าแอดตรงนี้เนาะ แล้วกดมาที่แสงครับ แล้วกดจุด ถ้าคนอื่นจะเป็น point ก็ได้เนาะ แล้วก็ point มันอยู่ไหนวะ แสงอยู่ไหน แสงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ โอเคครับทุกคนหลังจากนั้นให้ทุกคนกดมาที่ด้านขวาบนเนาะ แล้วมันจะมีคำว่าจุดอยู่หรือว่า point แหละที่เป็นแสง จากนั้นทุกคนก็เลือกสีครับว่าอยากได้สีอะไร ผมจะเอาเป็นสี ออกฟ้าๆแล้วกัน และพลังงานเนี่ยผมจะเลือกเป็นสัก 10,000 เนาะ โอเค ได้แสงสีฟ้าละ แล้วผมขอเป็นสีแดงแล้วกันได้ไหม สีออกแดงๆ ขาวๆ เหลืองดีกว่า จากนั้นคน กดตรงนี้แล้วผม เลือกเลื่อนมาเนาะ กดเคลื่อนที่แล้วเลื่อน จะได้ประมาณนี้ ผมขอแสงเป็นสัก ประมาณนี้นะ สว่าง สว่างจ้าเลยกัน ประมาณนี้เนาะ ที่ผมจะให้แสงอยู่ประมาณนี้ แป๊บนึงนะ โอเค นี่เนาะ ก็ค่อนข้างจะสวยนิดนึงเนาะ ผมขออนุญาตสักครู่นะ โอ้โห เร็วจัด เร็วจัด เอาเร็ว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 อีก โอเค ประมาณนี้ ขอดูเช็คความอันนี้ก่อน ประมาณนี้ได้ไหม นี่ ประมาณนี้ ผมไว้ด้านนี้ดีกว่า สวยกว่าเดิมเยอะเลย โอเคเนาะ ครับ พอผมได้มุมตามที่ผมต้องการแล้ว แต่ผมก็จะกด มาที่เพิ่มเหมือนเดิมครับผม แล้วมาที่ กล้องครับ นี่เนาะ กล้อง จากนั้นทุกคนได้กล้องเสร็จแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนกดเลข0ครับ เลข0ที่อยู่ข้างๆ numpad เนาะ แบบด้านขวาเลยข้างๆ numpad นี่เนาะ จากนั้นให้ทุกคนกดที่กด shift และปุ่มเปลี่ยนภาษาเนาะ โอเค ไอ้เมาส์ก็จะหายไป แล้วทุกคนกด WSC ได้นะครับ ถ้าอยากให้เร็วๆหน่อยกด shift นะครับผม ประมาณนี้ โอเคฮะ คนก็หามุมเลยครับผมว่าอยากได้มุมมาไหน ผมขอลงมาสักหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้เนาะ อ่ะพอผมคิดว่าผมว่านะประมาณนี้น่าจะสวยละ ผมก็กด เอาคลิกซ้ายเนาะโอเค มันก็อยู่มานี่แล้วกดเลข0ครับ ออกจากนี่แล้วเนาะ ผมขออนุญาตเอา Lightroom ลงก่อนละกันนะ โอเคประมาณนี้ โอเคฮะประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมเช็คความเรียบร้อยก่อนโอเค พอทุกคนได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้กดมาที่ render เนาะ แล้วกด render ภาพครับ ไป แล้วรอสักครู่เนาะ นี่นะภาพที่เราได้จะเป็นประมาณนี้ถ้าไม่ถูกใจก็กากบาทแล้วไปดูใหม่เนาะผมน่าจะประมาณนี้ก็พอละให้คนกดมาที่นี่แล้วผม มุมมองภาพครับ โอเคไม่ใช่ได้ ให้หลังจากนั้นครับให้ทุกคนกดมาที่ภาพครับตรงนี้นะ พอเราได้ภาพเสร็จแล้วใช่ไหมให้ทุกคนกดบันทึกเป็นหรือว่า save as เนาะ ไป จากนั้นทุกคนก็เลือกไฟล์นะครับว่าทุกคนจะเซฟไว้ไหนเนาะผมจะเซฟไว้ใน Picture แล้วกันนะ แล้วกด Roblox ครับโอเคเนาะแล้วผมจะกดบันทึกภาพเป็นเลยเนาะโอเค พอเราบันทึกภาพเสร็จก็เรียบร้อยครับแต่ถ้าใครแบบอยากได้แบบไม่มีพื้นหลังอย่างนี้ก็ทำตามวิธีผมต่อเนาะ ใครที่ไม่ชอบฉากหลังเนาะแบบอยากได้แบบ PNG แบบ no background เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแล้วกันให้ทุกคนกดมาที่รูปทีวีนี้นะผม กดมาที่รูปทีวีนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้หาคำว่าฟิล์มครับนี่ฟิล์มเนาะนะคำว่าฟิล์มคลิกไปหนึ่งครั้งแล้วกดโปร่งใสเลื่อนดูฮะเห็นไหมมันจะเป็น no background แล้วเนาะ PNG จากนั้นให้กดdelete อะไรนะ Lightroom แล้วกัน คลิกหนึ่งทีครับแล้วกดไม่ใช่ดิผมต้องมาคลิกตรงนี้ใช่ไหมกด หาคำว่า ลบโอเคผมลบออกไปเสร็จใช่ไหมก็ลองกด render ภาพดูครับ เนี่ย render แล้วก็ render ภาพเนาะ นี่นะครับก็จะได้เลยเป็น no background อย่างนี้แล้วเนาะเห็นไหม สวยแล้วก็กดภาพแล้วก็บันทึกเป็นได้เลย แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ผมเป็น1แล้วกัน11 12ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องชื่อเป็นอะไรเดียวประมาณนี้แล้วกันเนาะ บันทึกภาพเป็นเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะมีวิธีการทำ GFX แบบเพียงที่สองวันนี้ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยคลิปนี้ขอบคุณมากมากครับผมไปละ see you again.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.